โอเคค่ะ วันนี้นุ่นจะมาแชร์วิธีการผสม วัสดุปลูกนะคะในการชำใบกวักมรกตนะ ก็ของนุ่นจะเป็นสูตรที่ไม่ต้องอบนะคะ อันนี้เดี๋ยวโชว์ใบที่ชำ อันนี้เป็นสถิตินิวไฮของนุ่นนะ คะว่าชำแล้ว รากเขาออกนะคะอันนี้ เป็นกวักที่นุ่นชำมาได้ประมาณ ไม่ถึงเดือนดีนะ ชำวันที่ 11 นะคะ เดือนมิถุนายนนะคะปัจจุบันก็คือที่ถ่ายคลิปก็คือวันที่ 7 กรกฎาคมนะคะอันนี้ดูรากนะคะ นะรากเขามาเยอะแล้วนะคะส่วนใหญ่นะคะก็คือไม่ทุกใบนะที่จะมีรากแบบนี้นะบางใบก็เพิ่งงอกก็มีแต่ครึ่งหนึ่งอะค่ะที่รากเขาจะเป็นแบบเนี้ยคือเริ่มมีรากชัดละนะคะ ใช้เวลาไม่ถึงเดือนนะไม่ถึง1เดือนดีนะ คะ เดี๋ยวจะมาแชร์สูตรให้นะคะว่าทำยังไงนะคะให้เขา ออกรากได้ไวนะ keyword ของมันก็คือการทำให้ วัสดุปลูกนะคะในการชำ โปร่งที่สุดนะคะอ่ะเดี๋ยว มาเริ่มกันเลยเนาะที่ใช้นะคะก็จะมี ขุยมะพร้าวนะ ขุยมะพร้าวนุ่นขอไม่บอกปริมาณนะดูเนื้อกะกะเอาเนอะเพราะว่าบางครั้งผสมไม่เคยเท่ากันเลย <laughs> แล้วแต่อารมณ์ประมาณนั้นนะ คะนุ่นตักไป 3แล้วก็จะใช้ มะพร้าวสับแหลกนะสับละเอียดไอ้พวกนี้ก็คือจะทำการแช่น้ำมาแล้วนะคะ แช่น้ำ ทิ้งไว้1คืนก็ได้หรือถ้าเอาชัวร์ก็3คืนแต่ถ้าแช่1คืนนะก็คือต้องล้างให้มันหายแดงนะคะแล้วก็เอาไปผึ่งนุ่นจะเอาไปผึ่งให้แห้งเพราะว่าจะทำไว้เยอะๆไม่ล้างบ่อยๆนะขี้เกียจนะ โอ้อันนี้ชิ้นใหญ่ๆเราไม่เอานะเราเอาแต่ที่มันเล็กๆเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาแทงรากมันแทงยาก ใช้ขุยประมาณ3ส่วนนะแล้วก็ มะพร้าวสับแหลกแบบนี้ประมาณสัก2ส่วนก็ได้หรือ1ส่วนนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันคลุกคลิกอะแบบว่าให้มันโปร่งอะค่ะมันจะช่วยทำให้ดินให้วัสดุปลูกของเราโปร่งนะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้เป็นก้ามปูป่นนะ ป่นละเอียดเลยค่ะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ใส่ลงไป ป่นละเอียดนะ สักประมาณ2กรัม ก็ประมาณ2กรัม2กรัมกำมือ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ปุ๋ยมูลไส้เดือนหรือที่เราเรียกกันว่าดินไส้เดือนนะคะ ใส่ลงไปก็สักสัดส่วนเดียวกันกับที่ใส่ ตัว ใบก้ามปูป่นนะ เราจะไม่ใส่เยอะนะคะแต่ใส่แค่ให้มันพอมีสารอาหารนิดนึงนะ คะอันนี้นะ ใส่ลงไป บางคนก็จะใช้พีทมอสผสมนะคะบางครั้งก็ใช้พีทมอสผสมแต่มีความรู้สึกว่ามันจะแอบแน่นนิดนึงนะคะถ้าเราใช้พีทมอสนะก็เลยจะไม่ใส่นะสูตรครั้งนี้นะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอันนี้แกบดำนะคะใส่แค่1กำมือพอ ใส่ลงไปเพื่อให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่แน่นอ่ะไม่แน่นจนเกินไปเหมือนเราใส่ทรายอย่างเงี้ยบางคนเขาก็ใส่ทรายป่นนะคะ แล้วต่อมาก็จะเป็นอันนี้ ตัว Starkle G นะ ใส่แค่พอกระจายค่ะว่าพอกระจายนะเราก็ใส่นิดๆพอนะคะ ใส่ไปเพื่ออะไรใส่ไปเพื่อให้วัสดุปลูกไม่เป็นรานะ คะ ไม่เป็นราเพราะเป็นราแล้วมันจะมีผลกับราก นะคะ นะอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราจะใช้น้ำเพราะมันแห้งใช่ไหมคะถ้าบางคนถ้าใช้หมาดๆอยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้อง ทำแบบนี้มันจะร่วนเวลาเราเอาไปชำมันจะร่วนมากเลย นะคะ ใส่น้ำลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้า จะสังเกตได้ว่า พอเราใส่น้ำแบบนี้นะ มันจะทำให้แบบ มันจะฟูๆอะค่ะขุยมะพร้าวกับวัสดุปลูกที่เราใส่ลงไปอะ มันจะฟูฟู ฟูฟูแล้วมีหลายคนที่ซื้อใบชำของนุ่นไปหรือว่าซื้อแบบพวก ต้นหรือกิ่งที่ชำนะคะเขาบอกว่า ดินวัสดุปลูกที่ใช้อ่ะดีมากเลยคืออันนี้เขาชมนะเขาบอกว่ามันร่วนดีมากเลยนะคะ แล้วนุ่นก็ใช้สูตรนี้แหละที่ปลูกแล้วก็ส่งให้ ลูกค้าไปนะ คะ ปลูก ก็จะคนแบบนี้นะคะ เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้ก็ทวนสูตรเนอะจะมีขุยมะพร้าวนะคะประมาณ3ส่วนแล้วก็ไอ้มะพร้าวสับละเอียดนะสักประมาณ1ส่วนก็ได้1ส่วนถ้า1ส่วนหรือ2ส่วนเยอะไปเอา1ส่วนนะคะเสร็จแล้วก็จะมีดินก้ามปูประมาณ2กำมือแต่ส่วนของนุ่นนี่หมายถึงไอ้ช้อนตักอันนี้นะ แล้วก็มีดินก้ามปูประมาณสัก1กำมือ2กำมืออย่างนี้นะใส่ไปพอให้คลุกคลิกนะแล้วก็มีดินมูลไส้เดือน2กำมือคือใส่ในปริมาณที่เทียบเท่ากับไอตัวของ ใบก้ามปูป่นนะนี่สังเกตไหม มันจะฟูเลยค่ะนะคะเมื่อก่อนนุ่นจะใช้ขุยมะพร้าวที่ล้างน้ำมาใหม่ๆอ่ะแล้วก็มาใส่มันก็จะแน่นนะเวลาเราไปใส่มันค่อนข้างแน่นนุ่นก็เลยจะใช้นี่แหละวิธีการไปตากให้แห้งเก็บได้นานด้วยแล้วก็ ค่อนข้างจะแบบ มันจะฟูแล้วมันจะนิ่มค่ะมันจะนิ่มเนี่ยมีความ มีเนื้อของมันแบบเหมือนขนมปังนุ่มๆอย่างเงี้ย สังเกตเลยนะคะ ดีมากมันจะแบบเนี่ยร่วนๆนุ่มๆอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ เนาะอันนี้คือสูตรนี้พอใช้แล้วบางคนถ้าจะใส่เพอร์ไลท์ลงไปด้วยก็ได้นะแต่นุ่นไม่ได้ใส่นะคะเพราะว่านุ่นใส่แกลบดำลงไปแล้วก็จะไม่ใส่เพอร์ไลท์นะ ถ้าใครไม่มีแกลบดำก็ใส่เพอร์ไลท์ไปแทนก็ได้นะคะใส่ให้มันโปร่งให้มันยังมี texture ที่มันแบบแห้งๆนิดนึงมันจะได้ไม่อบจนแบบเขาเรียกไม่ทำให้รากเน่านะคะ นี่สูตรนี้สามารถนำไปปรับใช้กับกวักมรกตที่เป็นต้นโตได้นะคะแต่ว่า ขอให้เพิ่มอาจจะเพิ่มเนื้อดินลงไปอีกนิดนึงนะคะแล้วก็เพิ่ม ตัวของใบก้ามปูป่นแล้วก็เพิ่มส่วนของหินภูเขาไฟแบบไซส์เล็กนะไซส์ S นะคะหรือไซส์0นะเพิ่มลงไป นะคะเพื่อที่จะให้ ดินเขาโปร่งนิดนึงนะ โอเคนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะทวนกันเนอะเพราะคราวที่แล้วนุ่นแชร์ในการไลฟ์สดนะซึ่งมันน่าจะตกลงไปนานแล้วนะคะโอเคเนาะนะดูเนื้อโอเค นะดีอันนี้ชำดีมากนะคะรากจะออกดีมากไม่ต้องอบนะ1 เดือนเห็นรากแน่นอนนะคะขึ้นอยู่กับความแก่ของใบยิ่งแก่มากเขาจะออกช้าแต่ถ้าอ่อนมากก็เน่านะต้องใบที่แบบกำลังพอดีพอดีนะชำเนี่ยรับรองเลยว่าเนี่ยเดือนเดียวรากมาแบบนี้เลยคือไม่ต้องอะไรมากนะเนี่ยเดือนเดียวรากแบบนี้เลยนะ อันนี้น้อยนะบางอันก็เยอะเยอะมากนะรากมาแบบเนี่ยอลังการมากนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเยอะมากเห็นไหมคะแต่ไม่ทุกใบนะนุ่นคิดว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับอายุของใบนะถ้ามันพอดีมันก็จะมาไวนะคะ โอเคนะก็ขอให้ทุกคนไปลองทำกันดูนะคะโชคดีจ้า